ลองนึกถึงชีวิตที่ไม่มีอะไรขาดเลย มันอาจฟังดูดีใช่ไหม แต่ถ้าเรามีทุกอย่างครบแล้วทำไมใจยังโล่งๆเหมือนขาดอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา หนังสืออัตคัดของออมตาง เล่มนี้ไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูป แต่มันตั้งคำถามอย่างแหลมคมว่า ชีวิตที่เร่งหาความพอ มันต่างจากชีวิตที่ยอมรับความไม่พออย่างไร ผู้เขียนพาเราท่องไปในบทสนทนาแบบเบาๆ แต่ลึกอย่างเงียบๆว่าความขาดไม่ใช่ศัตรูของความสุขเสมอไป บางทีความขาดอาจเป็นที่ว่างให้เราได้มองเห็นอะไรที่สำคัญกว่าสิ่งของ ในเล่มจะมีทั้งบทสั้นๆ ที่อ่านแล้วอยากวางมือถือทันที และบางบทที่เหมือนกำลังเดินเล่นกับตัวเองกลางทุ่งแล้วเจอ เสียงในใจที่เราเคยลืมไป ภาษาของออมตางเรียบแต่ไม่เรียบเฉย อ่านแล้วรู้สึกเหมือนมีใครสักคนกำลังนั่งข้างๆพูดกับเราเบาๆ ว่า เธอไม่ต้องเต็มทุกวันก็ได้นะแค่ยังหายใจได้ก็เพียงพอและในบางครั้ง อัตคัดไม่ใช่หนังสือธรรมะไม่ใช่ไดอารี่ ไม่ใช่คู่มือชีวิต แต่มันเป็นพื้นที่เงียบๆที่ชวนให้เรากลับมาฟังตัวเอง เปิดหนังสือสำหรับใครที่รู้สึกมีไม่พออยู่ตลอดเวลา เล่มนี้ไม่ได้จะเติมให้คุณเต็ม แต่มันอาจทำให้คุณไม่กลัวความว่างอีกต่อไป